ต้มปลาหลาด สูตรบ่าวจันไซ ต้มปลาหลาดแซ่บ
ปลากระทิงมันมี
ๆ อันนี้เด้ ดาวใจ
อันนี้วะ
ต้ม
เอ๊าะอบซี้นงัว
เอ๊าะอบซี้นงัว สูตรบ่าวดาวใจ เป็นเอ๊าะก็ได้ เป็นต้มก็ได้
แกงก็ได้เด้
เหลือซุปผัก ซุปผักนอก เดี๋ยวจะเบิ่งหน้าตาบัดเวลาแล้วเนาะ สูตรบ่าวจันไซ มื้อนี้ก็มากินข้าวอยู่ห้องเพิ่นคือเก่า
มีดตัวปลาไปใส่มีด
สูตรซุปผักบ่าวจันไซ
สูตรเชียงขวาง
นี่สูตรเชียงขวาง ใส่เลย ผักนอกกับผักกาดซอม ต้มซี้นงัว สูตรบ่าวดาวใจ อันนี้ต้มปลาหลาด สูตรบ่าวจันไซ แซ่บๆ เนาะ เชฟ สองเชฟเลย เชฟหลวงพระบางกับเชฟเชียงขวาง นี่หน้าตาซุปผัก
ยินเสียง
แซ่บๆ เขียวๆ อ่อนๆ นะ
ยินป่องนี่
ต้ม
มันบ่เกี่ยง กินได้แล้ว
กินได้แล้ว สามเสี่ยวคือเก่ามื้อนี้ กับข้าวใหญ่ๆ กับซุปผัก
ใหญ่ๆ เนาะ ปลากระทิง ปลาหลาด
ปลาหลาด อันนี้ปลาหลาด อันนี้ซุปผัก ปลาตลาด แซ่บ เพราะเพิ่นปรุงเอง ขาดบ่ได้ หัวเสือ พอแก้คอให้มันชุ่มชื่น